เลย เป็นเครื่องเอ็กซเรย์สำหรับวิเคราะห์หรืองานตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์โดยอยู่ในลักษณะที่ปิดมิดชิดอันนี้คือเครื่องที่อยู่ในกฎกระทรวงแรกของเรา อันที่สองก็จะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจกระเป๋ารวมถึงเครื่องถ่ายภาพรังสีโดยอาศัยการสร้างภาพด้วยคอมพิวเตอร์สำหรับตรวจกระเป๋าหรือว่าสิ่งของต่างๆตัวที่3ของเราก็จะเป็นเครื่องฉายรังสีทางชีวภาพโดยวิธีเอ็กซเรย์กำลังต่ำในลักษณะที่ปิดมิดชิด ตัวที่4ก็คือเครื่องเอ็กซเรย์กระเจิงกลับแบบมือถือสำหรับงานรักษาความปลอดภัย ตัวที่5ก็จะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์สำหรับงานวิเคราะห์แบบมือถือหรือพกพา ตัวที่6ก็จะเป็นเครื่องวัดทางอุตสาหกรรมด้วยรังสี X แบบติดตั้งอยู่กับที่ ตัวที่7ก็จะเป็นหลอดเอ็กซเรย์หรือว่าหลอดเอ็กซเรย์พร้อมเรือนหลอดของเครื่องกำเนิดรังสีตามรายการข้างต้น อันนี้คือเครื่องที่ไปอยู่ภายใต้ กฎกระทรวงเครื่องกำเนิดรังสีที่ต้องแจ้งการมีไว้ในครอบครองหรือใช้นะคะตามมาตรา 26/2 แปลว่ามาตรา 26/2 เนี่ยอย่าลืมนะคะว่าต้องมาแจ้งกับปส.อ่ะหนูยังไม่ได้อธิบายขอโทษโอเคไอ้เครื่องที่อยู่ในกฎกระทรวงเนี้ย ผู้ที่มีไว้ในครอบครองหรือใช้เนี่ยคุณมีหน้าที่มาแจ้งกับปส.ของเรา มันจะไม่เหมือนกับ 26/1 นะคะย้ำอีกรอบเลยว่าถ้า 26/1 เนี่ยเครื่องกำเนิดรังสีสำหรับการวินิจฉัยทางการแพทย์ซึ่งไม่มีวัสดุกัมมันตรังสีเป็นส่วนประกอบและเพื่อใช้ในงานสถานและเพื่อใช้งานในสถานพยาบาล เครื่องพวกนี้แจ้งที่กระทรวงสาธารณสุข 26/1 แจ้งที่กระทรวงสาธารณสุข ส่วน 26/2 เครื่องกำเนิดรังสีตามร่างกฎกระทรวงกำหนดเครื่องกำเนิดรังสีที่ต้องแจ้งการมีไว้ในครอบครองหรือใช้ เครื่องนี้ 26/2 ค่ะให้มาแจ้งกับปส.ของเรา แต่ว่าทางนี้ทางนั้นในเมื่อ ไม่ว่าจะเป็น 26/1 เองก็ดี 26/2 เองก็ดีเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศ กฎกระทรวงออกมาอย่างชัดเจนก็แปลว่าเครื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ในเวลานี้นะคะก็คือยังอยู่ในระบบขอรับใบอนุญาตเหมือนเดิมตามมาตรา 26 แต่ถ้าร่างกฎกระทรวงทั้งสองอันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าของเราเองเนี่ยได้มีประกาศใช้ไปแล้วเนี่ยเครื่องพวกนี้ก็จะไปอยู่ในระบบจดแจ้งสอดคล้องตามมาตรา 26/1 และมาตรา 26/2 ค่ะอันนี้ก็คือสำหรับมาตรา 26 26/1 26/2 นะคะ ทีนี้จะขออนุญาตพูดต่อเลยเพราะว่าเวลาเรายังมี ขอเรื่องโอนหน่อย เรื่องโอนขอเปิดตามอ๋อขอโทษค่ะมันจะมีบทเรียกว่าบทนิรโทษกรรมขออนุญาตย้อนก่อน ทีนี้มันก็จะมีคำถามมาว่าสมมุติว่า ถ้า มีการประกาศกฎกระทรวงมาแล้วปุ๊บ ไอคนที่เคยอยู่ในระบบขอรับใบอนุญาตเราต้องได้มาจดแจ้งหรือว่าตอนนั้นขาดต่อใบอายุอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันมีบทอะไรมารับรองเราไหมทีนี้จะมีบทนิรโทษกรรมมันจะเขียนชัดไว้เลย มันจะอยู่ในท้าย ถ้าคนถือพรบมันก็จะไปอยู่ในเดี๋ยวนะ
ฉบับที่สอง
เนี่ยค่ะมันก็จะเขียนไว้ แล้วว่า เขาบอกว่าถ้าผู้มีไว้ในครอบครองหรือใช้เนี่ยเครื่องกำเนิดรังสีดังกล่าวซึ่งไม่ได้ ขอรับใบอนุญาตให้แจ้งการครอบครองหรือใช้ ภายใน 90 วันนับแต่วันที่กฎกระทรวงดังกล่าวเนี่ยออกมาเนี่ย เดี๋ยวพูดอย่างนี้งงพูดอย่างนี้ดีกว่าภาษาง่ายๆก็คือว่าบทนิรโทษกรรมพูดมาว่าถ้ากฎกระทรวงดังกล่าวมีผลออกมาแล้วอ่ะคนที่อยู่ในระบบเนี่ยภายใน 90 วันคุณมีหน้าที่มาจดแจ้งกับเรานะ พูดง่ายๆเลยก็คืออีกครั้งนึงนะคะถ้ากฎกระทรวงทั้งสองอันกฎกระทรวงออกมาปุ๊บเนี่ยหลังจากที่ออกมาแล้วภายใน 90 วันคุณมีหน้าที่เข้ามาจดแจ้งกับเรานะถ้าคุณมาจดแจ้งภายใน 90 วันนะตั้งแต่วันที่กฎกระทรวงออกเนี่ย คุณก็จะไม่มีความผิดใดๆแต่ถ้าคุณมาแจ้งหลังจาก 90 วันนะตั้งแต่วันที่กฎกระทรวงมีผลไปแล้วอ่ะแน่นอนคุณก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ภายใน 90 วันนะคะนับตั้งแต่วันที่กฎกระทรวงออกคุณมีหน้าที่มา แจ้งกับเราอันนี้คือหน้าที่คุณต้องทำนะคะถ้าแจ้งครบภายใน 90 วันอยู่ในข่าย 90 วันก็ไม่มีความผิดถ้าเกิน 90 วันไปแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อันนี้คือเป็นบทนิรโทษกรรมให้ทีนี้ขอพูดการโอน โอเค การโอนก็คือพูดง่ายๆเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยกฎหมายเราไม่ได้มี บัญญัติไว้เกี่ยวกับเรื่องการโอน ก็อาจจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือการแก้ไขแทนทีนี้พอเรามีบัญญัติไว้แล้วบัญญัติไว้อยู่ในมาตรา 33 เขาก็กำหนดชัดแล้วว่าโอนเนี่ยโดยหลักเนี่ยเราจะทำได้ตอนที่ตายหรือว่าสิ้นสภาพนิติบุคคลหรือตกเป็นบุคคลล้มละลาย เขาบอกว่าพอ ผู้ขอรับอนุญาตตายสิ้นสภาพนิติบุคคลหรือตกเป็นบุคคลล้มละลายก็ให้พวกทายาทผู้ชำระบัญชีหรือว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ย มาขอรับโอนภายใน 90 วันนะตั้งแต่บุคคลเหล่านั้นได้ตายหรือสิ้นสภาพนิติบุคคลหรือว่าได้ตกเป็นบุคคลล้มละลายแต่มันจะมีกรณีโอนอีกกรณีหนึ่งคืออาจจะเป็นกรณีที่บริษัท A เนี่ย มีการขอรับอนุญาตแล้ว ขอมีซอสสัก5ตัวสมมติในใบขอรับอนุญาตนั้นมีซอสสัก5ตัว แล้วต่อมาเนี่ยบริษัท A เนี่ยอยากจะเอาซอสสักตัวหนึ่งซอสทั้ง5ตัวเป็น1 2 3 4 5นะคะบริษัท A เนี่ยอยากจะเอาซอสของซอสตัวที่1ไปให้บริษัท B ทีนี้บริษัท A ก็เลยถามว่าเขาสามารถโอนไอ้ซอสตัวที่1ไปให้บริษัท B ได้ไหมแบบนี้เรียกว่าโอนใบอนุญาตไหม คำตอบคือไอ้คำว่าการโอนใบอนุญาตเนี่ยมันคือการโอนทั้งใบ โอนทั้งใบแปลว่าถ้าคุณมีซอส5ตัว1 2 3 4 5คุณจะโอนไปให้บริษัท B คุณก็ต้องโอนทั้งซอสที่1 2 3 4 5ไปให้บริษัท B การที่คุณนะโอนซอสตัวที่1ตัวเดียวอะเราจะไม่ถือว่าเป็นการโอนใบอนุญาตแต่เราจะถือว่าคุณเป็นการโอนวัสดุกัมมันตรังสี1อะไรก็ว่าไปแล้วผู้รับโอนก็คือบริษัท B ก็คือมีหน้าที่มาขอรับใบอนุญาตตามมาตรา19มาตรา26หรือมาตรา36อันนี้ก็แล้วแต่กรณีไป โอนใบอนุญาตคือโอนทั้งใบนะคะ ไม่ใช่โอนแค่บางตัวถ้าโอนบางตัวเนี่ยเรายังไม่ถือว่าเป็นการโอนใบอนุญาต อันนี้เป็นทริคนิดนึงสำหรับเรื่องโอนใบอนุญาต ต่อมาขอไปพูดเรื่อง โอเคเป็นพูดเรื่องใหม่เหมือนกันอันนี้ก็ขออนุญาตยังไม่มีในสไลด์เพราะว่ามันยังไม่ได้ออกมาแบบว่าเป็นชัดเจนแต่ว่าเราจะพูดถึงเรื่องระเบียบพนักงานเจ้าหน้าที่ สักครู่นะคะ ขอเปิดโพยก่อนโอเค คือไอ้ทุกคนทราบอยู่แล้วแหละว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานเจ้าที่อยู่แล้วแต่ว่าหลายคนก็ยังสงสัยว่าไอ้ คำว่าพนักงานเจ้าที่มันคือใคร ซึ่งจริงแล้วไอ้คำว่าพนักงานเจ้าที่มันก็คือบุคคลที่รัฐมนตรีเนี่ยแต่งตั้งซึ่งเราจะมีเขียนชัดไว้แล้วว่าในประกาศอวค่ะน่าจะเป็นปี2562ล่าสุดเลยค่ะซึ่งในประกาศอวมันจะ กำหนดไว้หลายตำแหน่งว่าใครบ้างที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ ถ้าจำได้เดี๋ยวรู้สึกว่าจะมีนักฟิสิกส์นักนิวเคลียร์เคมีวิศวกรนิวเคลียร์นักชีววิทยารังสีนักนิวเคลียร์ฟิสิกส์ เจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์นิติกร อันนี้จะมีอันนี้คือคร่าวๆนะคะมันจะมีตำแหน่งอื่นอีกอันนี้พูดให้ฟังก่อนว่ามีอะไรบ้างมันจะอยู่ในประกาศอว ซึ่งนี้ พอเรารู้แล้วว่ามีใครบ้างที่มีสิทธิ์เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ เราก็เลยมีร่างตัวหนึ่งขึ้นมาแต่ว่าร่างตัวนี้ยังไม่ได้ออกนะในเร็วๆนี้แต่ว่าอยู่ในช่วงการปรับปรุงแก้ไขใช้คำว่าระเบียบพูดผิดค่ะระเบียบมันคือระเบียบสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติว่าด้วยคุณสมบัติของบุคคลที่จะเป็นพนักงานเจ้าที่ตามพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติพ.ศ. 2559 ซึ่งระเบียบตัวนี้ค่ะจะออกมา บอกว่าใครบ้างที่สามารถจะเป็นพนักงานเจ้าที่ตามพรบของเราได้บ้างโดยในระเบียบตัวนี้มันก็จะเป็นการกำหนดคุณสมบัติว่า ยังไงบ้างถึงจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ ต้องขออนุญาตอ่านให้ฟังเนาะว่าบุคคลที่จะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติ1ค่ะ ต้องเป็นข้าราชการพลเรือนลูกจ้างประจำหรือพนักงานราชการมาแล้วอย่างน้อย1ปี2เนี่ยต้องมีการผ่านการอบรมในเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องดังต่อไปนี้ก็จะมีเรื่องหนึ่งค่ะการป้องกันอันตรายจากรังสี2จะเป็นการเตรียมความพร้อมและระงับเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสี3ก็จะเป็นการอบรมเกี่ยวกับพวกความรู้เกี่ยวกับพรบของเรา ในปี59แล้วก็เป็นพรบในส่วนที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วย ส่วนสุดท้ายก็คือเป็นความรู้เกี่ยวกับพวกกฎกระทรวงประกาศแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้อง พูดง่ายๆคือคนที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ต้องผ่านคุณสมบัติทั้งสองข้อ แล้วมันก็จะมีคำถามอีกว่าแล้วมันจะมีเคสที่เป็นบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ได้ประกาศไว้ในอวเนี่ยสามารถจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ของทางพรบเราได้ไหมจริงๆคำตอบคือได้นะคะมันจะมีเขียนเว้นยกเว้นไว้แล้วในร่างระเบียบของเราว่าในกรณีที่มีเหตุอันสมควรเนี่ยเลขาธิการอาจให้บุคคลบางคนเนี่ยได้รับการยกเว้นตามหลักเกณฑ์ตามวรรคหนึ่งก็ได้ตามวรรคหนึ่งก็หมายความว่าไม่ต้องเป็นข้าราชการหรือว่าไม่ต้องผ่านการอบรม บุคคลเหล่านี้คือใครก็อาจจะเป็นพวกอาจารย์พิเศษที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือความสามารถเฉพาะทางอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราเกิดเหตุกรณีที่เป็นพวกอุบัติเหตุทางรังสีอะไรเงี้ยค่ะแล้วจะต้องมีการเข้าไปตรวจหรือมีการเข้าไปดูสถานที่อย่างเงี้ยแล้วเราอาจจะเอา อาจารย์หรือว่าบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปด้วยเข้าไปร่วมตรวจกับเราด้วยได้นะคะซึ่งโดยหลักแล้วอาจารย์พวกนั้นนะไม่ได้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบเราแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นบุคคลภายนอก แต่ตรงระเบียบเราเนี่ยก็มีการเขียนยกเว้นไว้แล้วแหละว่า ถ้าเป็นบุคคลที่เลขาธิการเนี่ยแบบมีเหตุอันสมควรเนี่ยเลขาธิการก็อาจจะให้บุคคลเหล่านั้นเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามระเบียบของเราได้เราก็เลยมีการเขียนยกเว้นไว้ให้ด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องของพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เป็นถือว่าเป็นเรื่องใหม่เพราะว่าถ้าระเบียบตัวเนี้ยมีการ บังคับใช้หรือมีการออกไปอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยทุกคนที่เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ในสำนักงานปรมาณูของเราเนี่ยก็ต้องมาทำบัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ฝ่ายกฎหมาย แล้วเวลาที่เราจะไปไหนหรือติดต่ออะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องโชว์บัตรพนักงานเจ้าหน้าที่นั้นนะให้รู้เป็นการแสดงเหมือนเป็นการ ระบุว่าเราเป็นใครมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยบัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ก็เลยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเวลาที่เราออกไปปฏิบัติงานหรือว่าไปทำอะไรก็ตามแต่ ในนามของที่ทำงานของเรานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของพนักงานเจ้าหน้าที่ พี่ป้อมมีอะไรจะเสริมไหมคะ
11:30 นแล้วใช่ไหมครับ เอ้ยคุณปรวีเคยดูอาจารย์ไม้ร่มไหม